สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ที่หน้าหิ้งพระนะครับพรุ่งนี้หกโมงนะครับ
หกโมง
แต่งหน้าเร็วจังหน่อยไกลมืออื่น
คืนหกโมงแรงค่ะ เรามี
มีสวดมนต์ใหญ่พรุ่งนี้นะครับ
สวดมนต์ใหญ่นะคะ
ผู้ใดอยากซื้อ อันเอียงก็พวงมาไล่มาไหวพระก็ซื้อมาเด้อมืออื่นเด้อ
จ้า
ปีใหม่
มีแม่แตนก็มาค่ะ วันนี้มาร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่
แซ่เพียงให้คุณอุ้ยในเด้อมืออื่นเด้อเก้าโมง
จ้า ดัง ๆ ปัง ๆนะคะ
ห้ามันดังฝ่าพาอืม
พนะลงมาจังไดก่อนที่ เออ อ่าเรียบร้อยค่ะไหวพาแล้วแล้วพี่น้อง พร้อมเข้าดาวคืนนี้ โอ้โห คนสวย คนสวยก็มาไหว้พระเหมือนกัน <laughs> ไอเพชรตีนี่เห็นปะ
จ้าสวย
เอิน ไหว้พระน้องการพี่น้อง
เศร้าเลยเศร้าดังพี่แพรว่าเลยลูกเศร้าดังเลยดังแล้วว่าเป็นหยังอย่าเศร้าแต่ของลุง
มามาค่ะ พี่น้องเขาดาวด้วยกันนะคะ